อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย เอารวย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  เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะอยากจะให้แฟนๆรายการของเรารวย สวยดูดี
โอ้
มีระดับแน
ถามหนุ่มคนนี้เลยนะคะพี่บัลลี่
่
โอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โจพี่รัฐครับ
เขาดูแพงมาก
อ่า
สวัสดีครับ
นะคะดูดูเขาแต่งตัวนะคะ
ดูแพงใช่ไหมฮะ
เออ
ดูแพงดูดี
ดูคำแพงเอ้ยไม่ใช่
ดูคำแพง
ไม่ใช่
ดูแพง
<laughs> ดูคัมภีร์
เออ
ดูคัมภีร์วิถีรวยก็รวยได้
ครับ
ค่ะ
อืม
สวยได้ หล่อได้แล้วราคาประหยัดด้วย
อืม
อันนี้
อืม
อืม
สำคัญนะ
ค่ะ
ครับครับ
วันนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตฝากเบอร์ให้กับคุณผู้ชมไว้ก่อนเลย
อืม
นะที่ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยบอกแล้วว่ากุมภาพันธ์วาเลนไทน์เนี่ยผ่านพ้นไปแล้ว
อ่ะ
อ่าหลายๆคนบอกยังไม่มีคนกุมมือโอื้
อืม อ
ยหวานเหลือเกิน
ปีปีแล้วปีเล่าก็ผ่านไป
ม
ใช่
ครับ
ลองดูภาพพี่บอลสิฮะ เมื่อก่อนในอดีตเนี่ย คือจะบอกเลยว่าจะกุมภาจะมีนา จะเมษา
อืม
ค่ะ เป็น
อืม
เหงาอยู่คนเดียวพี่
ไงคะ
เหรอไม่มีใครกุมมือ
<laughs> เหงาอยู่ข้างโอ่งอะ
<laughs> อันนั้นคือคือในอดีต
ในอดีตครับ คือต้องบอกแย่มากในอดีตตัวตัวเราเองเนี่ย ด้วยด้วยความที่เราเป็นคนตจวคนต่าง
ค่ะ
อืม
จังหวัดนะนะคน
คนไหนอะ
เออ
คนช่องข้า
โอ
โอ
ผี โอ้
้
หนุ่มตายหนุ่มตาย
คนไหนอะตัว
คนคนคนค้อนนะ
<laughs> คนไหนอะ คนคอนคนไหนอะ
เออ
คอนราศีมา
เออไอ้นั่นของผม
เอาละ
เออแต่จริงๆนะเป็นหนุ่มใต้ที่
<laughs> คือ
ผิวขาว
หนุ่มใต้ปกติเขาต้องผิวเข้มๆใช่ไหม
อืม
เนี่ยฮะจากภาพเมื่อก่อนเข้มดำแล้วก็คล้ำก็
เออ ครับ
อืม
เข้าวงการมาก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรจัดรายการวิทยุ
อืม
ครับ
ทำหลาย ๆอย่างเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนโอ้โหฝ้าเต็มหน้าไปหมดเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเลเซอร์
เออ
อืม
หาหมอฮะพี่รัฐ
อ
ก็ไปืปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทำทุกอย่างสารพัดสารเพเลยเลซ่งเลเซอร์
ม อืมอืม
อืม
โอ้โห
เป็นไงคะ
เสียเงินสิฮะ
โอ
อืม้
เยอะมากคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังว่า สองถึงสาม พันต่อสัปดาห์
โอ
ครับ
คอร์ส้นึงเนี่ยหลักหมื่น
อืม
พอคำนวณห้าเดือนเนี่ยหลักแสน
โอ้
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วตอนนี้เราหาวิธีการหาวิธีการทำความสะอาดตัวเองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเ
อืม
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 ขาบอกเคล็ดลับง่ายๆสองวิธีพี่
นั่นก็คือ
ครับ
อันดับแรกเลยคือหนึ่งเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดอ่า
โอ้ก็ง่ายมาก
อืม
เนี่ยเราพูดอย่างนี้ใครก็ทำได้แต่
เลยนะ เออ
อืม
เราถามผู้เชี่ยวชาญว่าเฮ้ยเราจะใช้ตัวอะไรในการล้างหน้าให้สะอาดซึ่ง
อืม
อืม
วันนี้เนี่ยจะเรียนคุณผู้ชมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาสิ่งสกปรกตกค้างออกจากหน้าเราให้หมดแล้วเติมอาหารผิวเติมวิตามินเติมสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับผิวหน้าเรา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเกิดหาข้อมูลดูเนี่ยมันจะมีอยู่สองศาสตร์
ครับ
ศาสตร์แรกเลยก็คือตัวไข่มุกธรรมชาติอ่า
อืม
อืม
ตัวนี้เนี่ยสามารถจะช่วยเรื่องของการทำความสะอาดสิ่งสกปรกนะครับแล้วก็ขยะตกค้างที่อยู่หน้าเราเนี่ยให้ให้ออกไปให้หมด
ค่ะ เออ
อืม
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือตัวน้ำแร่ธรรมชาติ
อือฮึ
สองตัวเนี่ยบางคนบอกหาที่ไหนหายากจังจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในโฟมล้างหน้า
ครับ
อืม
สูตรนี้ซึ่งต้องกราบเรียนคุณผู้ชมว่าเป็นการคิดค้นนะฮะของคนไทย
อืม
โอ้
แล้วก็เป็นนวัตกรรมในการทำความสะอาดหน้าแบบเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่
อือฮึ
ออกให้หมด
ครับ
แล้วก็เติมอาหารให้กับผิวเดี๋ยวพี่วันทดสอบให้กับดูดูที่หน้าของของตัวเองเลย
อืม
อืม
คุณผู้ชมจะได้เห็น
ล้างกันสดๆเลยนะคะค่ะ
สดๆนะทดสอบกันสดๆนะ
อืม
อย่างนี้นะฮะ
อ่า
ก็พอกทิ้งไว้ครับสักประมาณสองนาที
อา
แล้วก็คุณผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยพอหลังจากล้างออกด้วยน้ำเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มันจะรู้สึกกระจ่างขึ้น
อืม
อืม
ไอไอความหมองคล้ำต่างๆเนี่ยมันแลดูลดเลือนลงนะครับแล้วก็ตัวฝ้ากระเนี่ยจุดด่างดำต่างๆที่อยู่บนใบหน้าเนี่ยแลดู
ค่ะ
จางหายไป
ค่ะ
ครับ
อ่าทดสอบดูซึ่งวันนี้จะกลับเรียนคุณผู้ชมว่าทุกคนตจวทำได้หมดแล้วก็มีผิวหน้าที่กระจ่างใส
อืม
อืม
ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้หลอดนึงเนี่ยราคาปกติแล้วเนี่ยคุณพี่ดูนิดนึงเห็นไหม
โอ้ พันสองร้อยเก้าสิบ บาท
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อืม ครับ
โอ้โฮ
ใช้ได้ประมาณหกเดือน
โอ้ ก็คุ้มนะเดือนละสองร้อยบาท
เดือนประมาณสองร้อยคุ้มนะแต่วันนี้ฮะซื้อหนึ่งหลอดแถมฟรีไปเลยสองหลอด
อืม อ้าว ก็เหลือหลอดเหลือ
โอ้
โอ้โฮเดือนละเดือนเดือนเดือนละ
โอ้หลักร้อย
ร้อย แล้ว
หลักเดือนเดือนละหนึ่งร้อยใช่ครับเดือนละหนึ่งร้อยบาท
เอ อ ๆ ๆๆ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับโทรไปที่เบอร์
อืม
call center ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
มีนี่นี่นี่ขออนุญาตให้ดูสดๆเลยมีปลอกหมอนทอง
ครับ โอ
โอ้โฮ เป็น้มงคลม
นี่
ให้หมอน
าก
อ่าให้หมอนทอง
อา
อันนี้ฟรีนะ
ยังไม่ให้ใบเดียวนะให้
<chuckles>
แถมฟรี
ให้สองใบเลย
อุ๊ย เหรอ
โอ้
คือต้องบอกว่าเฉพาะ
เอาไปไว้ในรถดีกว่า
ใช่ครับใครที่โทรไปตอนนี้ที่เบอร์ call center เนี่ย
ค่ะ
ได้ปลอกหมอนเงินแล้วก็ปลอกหมอนทองสองใบ
อืม
อืม
โฟมได้สามหลอดนะครับคือสองใหญ่กับหนึ่งเล็ก
เออ
ในราคาหนึ่งพันสองร้อย
อืม
บาท
หนึ่ง เล็กคืออย่างงี้นะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ยที่อยู่หน้าจอเนี่ยขนาดพกพาเลยแล้วดูประสิทธิภาพนี่พี่วันล้างให้ดูครับ
จะได้พกพา ค่ะ เออ ม เมื่อสักครู่เราอาจจะไปแปรงฟันก่อนนะคะให้มันแบบว่าทำงานนิดหนึ่ง
ใช่ นี่
แล้วก็ล้างน้ำออก
นี่ทดสอบแล้ว
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย ทำไมผิวหน้าแบบว่า อมชมพูขนาดนั้น
จับได้นะครับอ่า
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โฮหน้าน่าอิจฉามากนะ
โอ๊ย ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ หน้านุม
อื่ม
ๆ
คือต้องบอกว่าเป็นความอัจฉริยะของคนไทยก็ว่าได้เราชื่นชมมากที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตัวบอลเนี่ยการันตีด้วยหน้าของเราเองนะครับ
เออ ๆ
อืม
เห็นผิวหน้าที่มันมันกระจ่างขึ้นแล้วมันก็
คือคือต้องใช้ต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ลูกคุม ใช้ต่อเนื่องครับ
แต่ไม่มีรูขุมขน เออ ไม่เห็นเลยนะ
นี่ไง
ละเอียดมาก
เออละเอียด
ละเอียดมาก
ผิวพรรณละเอียดมาก
ผิวละเอียดผิวละเอียด
คุณผู้ชมรีบโทรไปแล้วก็มีภาพผู้ใช้จริงให้ดูแต่ไฮไลท์ของเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเซรั่มด้วย
อืม
คือทำความสะอาดเสร็จแล้วแหละนะคะ
ครับ
ก็เหลือบำรุงแล้ว
ๆ อืม
ถ้าไม่บำรุงเนี่ยจบเลยนะ
ใช่
อืม
สองขวดนี้เนี่ยเป็นตัวบำรุงสำคัญ
อย่าขี้เกียจเด็ดขาดนะคะเรื่องบำรุง
อย่าขี้เกียจเด็ดขาดอ่าลองให้พี่รัฐลองดูก่อนอ่าขออนุญาต
อันไหนก่อน เอาอันนี้เป็นอะไรคะ?
อันนี้ตัวตอนเช้าพี่โจลองดูนะครับนี่ขออนุญาตนะครับความ
อืมครับ
ตอนเช้านี่เป็นอะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างทั้งสองท่านนี่
อืม
เออ เนื้อมันเบาดีนะ
เบาไหม
ซึมแล้ว เฮ้ย
ดีไหมดีไหม
เออ
คือมันซึมซาบ
ผิวมันลื่น ๆ น่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยแล้วมันจะรู้สึกผิวมันนุ่มขึ้นคือสารสกัดหลักๆที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว
อืม
Birds of Paradise นะครับมีดอกไม้สีชมพูมีอัญมณี
ค่ะ อืม
amethyst แล้วก็ตัวยีสต์ด้วยสร้างความแข็งแรงให้กับผิว
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ทำให้ผิวดูนุ่มขึ้นตึงขึ้น
อืม
อื
ส่วนอีก
อืม
ม
ขวดนึงเนี่ยเป็นขวดตอนกลางคืนก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เลยใช้ก่อนนอนก็เช่นเดียวกันลักษณะจะมีความพิเศษคือจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เขาเรียกว่า
อืม ครับ
ร่องต่างๆแลดูตื้นขึ้นแน่ใช้แค่นี้ครับเช้ากับก่อนนอนเ
อืมใช้แค่เนี้ยนะ
ครับ
ช้ากับก่อนนอนซึ่งต้องบอกว่าขวดก่อนนอนเนี่ยเด็ดมาก
เออ ทำจากอะไรคะ?
อืม
ตัวนี้เป็นขวดที่สกัดมาจากข้าวแดงซึ่งเป็นความภาคภูมิใจได้รับรางวัลระดับสากล
อืม ครับ
นะครับตัวข้าวแดงเนี่ยคือเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่า
อืม
อืม
พวกจมูกข้าว
อ้าว เหรอ
ครับ
ใช
เอามาทาหน้าก็ได้เหรอเนี่ย?
่ ใช่ครับเขามีการสกัดมาและเป็นของคนไทยด้วยเป็น
โอ้ ครับ
อ๋อ
ภูมิปัญญาของคนไทยเพราะ
อืม
อืม ๆ ๆ
นั้นเนี่ยสองขวดเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าภาพผู้ใช้จริงที่เห็น
ค่ะ
ฝ้าเยอะๆอ่ะเขาเขา
อืม
อือๆๆ
จางลงนะครับเขาอยู่ตืจวเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามั่นใจขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองขวดเช้ากับก่อนนอนเห็นการเปลี่ยนแปลง
อ ม ค่ะ อืม อ
อืม
ชัดเจน
ืม
วันนี้พี่บอลลี่เอาโปรโมชั่น
ครับ
ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองแล้ว
ค่ะ
อืม
รวยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้อยากจะมาคืนสิ่งดีๆกลับสู่สังคม
อา
ค่ะ
ครับ
อ่า
เป็นยังไง?
วันนี้โปรโมชั่นตรงนี้
อืม
อา
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะมีสองขวดขวดตอนเช้ากับขวดก่อนนอน
ครับ
ใช้ได้ยาวๆเนี่ยหกเดือน
อืม
นะฮะแล้วก็มีโฟมให้สามหลอด
อืม อืม
ครับ
ปกติคุณผู้ชมดูดีๆราคาเต็ม
หมื่นสองพันหกสิบบาท
หกสิบบาท
อืม
อันนี้ก็สมเหตุสมผลกับราคาแล้วก็สาร
แค่
อาๆ
สกัดเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะมือก็สั่นนะเนี่ยหนึ่ง
แต่ว่า
สอง สาม
เหลือ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
โอ
พี่
ทั้งหมด้เนี่ยเหรอคะ?
พี่รัฐย้ำเลยใช่ไหมบอกว่าทั้งหมดเนี่ยครับ
อื้อฮือ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
คร
ได้เซรั่มสองขวด
อื
เออ ๆ ๆเช้าเย็น
เช้ากับก่อนนอนนะครับ
ม
เออ
แล้วก็ได้โฟมสามหลอดนะฮะยังไม่หมดสำหรับ
อา ฮะ
ฮะ
เอาเอาห้าสิบสายแรกกันแล้วกัน
ให้
ครับ
มีกันแดดต้อนรับหน้า
อะไรคะ?
อืม
ร้อนอ่า
โอ้
อา
มี sunscreen ครีมใช่
ใกล้เมษาแล้วเนาะ
ครับ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมก็ทาได้เลย
อุ๊ย พกพาได้ด้วย
พกพาได้ด้วยเนี่ยก็คือเกลี่ยเบาๆนี่ก็
ท
อื
เหมือนกันแล้วผู้หญิงจะชอบผู้ชายใช้ได้ด้วยนะไปเล่น
ม
ค่ะ
ครับ
กอล์ฟอะไรเตะฟุตบอล
แล้ว
อา
อะไรได้หมดเลย
แล้วระหว่างวันก็พอเอาเอาขึ้นมาทาได้เลยด้วย
เออ ครับ
ครับผมเนี่ย
ใช่ไหมคะ ทุกสอง ชั่วโมง
อืม
คือก็มันจะรู้สึกเลยว่ามัน
เฮ้ย ฝั่งนี้ทำไมมันขาวกว่า
มันเนียนๆเลยอ่ะ
อืม
เป็นกันแดดเป็น
เออ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะครับ
เออเขาปรับสีผิวให้ด้วยเหรอคะ?
ครับ
ใช่ครับเบลอรูขุมขนอ่
อืม
อืม
อ๋อ ครับ
า วันนี้สามสิบสายแรกนะครับพี่บอลมอบกันแดดให้นะฮะโทรไปที่เบอร์
เออ
call center
ค่ะ
แล้วก็มีถุงผ้าปีไก่ไก่คู่ของขวัญมามอบให้ด้วย
โอ้โ
อ
ดูสิจั
ื
ฮ
ดเต็มเลยอ่ะ
ม
กี่รายการเนี่ยทั้งหมด
อืม
ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีอย่างนี้ด้วยนะยังไม่หมดนะฮะมีจี้ไก่จากวัดแชกงหมิวด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่รายการโอ้โหทีมงานบอกแปดรายการ
ฮะ มีอีก ครับ แปดรายการ
โอ้โฮ
ในราคาสองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
อื้อ
ค่ะ
คุ้มมาก
ฮือ
ค่ะ
ตกเฉลี่ยแล้วหารต่อชิ้นนะคุณผู้ชมชิ้นหนึ่งประมาณสามร้อย
ครับ
นะครับรีบโทรไปที่เบอร์
เออ
call center เลย ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับมีภาพผู้ใช้จริงแล้วก็มีประมวลผลให้ดู
ค่ะ
ครับ
เออ
ชัดเจนมากพี่
โอ้โฮนี่ก็
โอ้โฮ
คนใช้เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับแล้วแล้ว
อืม
อ้อ
ชีวิตเขาดีดีขึ้น
ครับ
อืม
รวยขึ้นแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับใครที่สนใจ
อืมครับ
โทรไปเบอร์ไหนคะ?
โทรไปเบอร์ call center เบอร์เดียวกันเลย
ค่ะ
อืม
นะครับซื้อไปใช้ลองก่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชีวิตดีขึ้น
อืม
ร่ำรวยตามสไตล์คัมภีร์วิถีรวยอ่า
อา
ผ่อนได้ไหม?
ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามเดือน
โอ
โอ
สอ้งพันแปดร้อยเก้าสิบ
้
นะครับได้เซรั่มสองขวดนะ
ครับ
อา
แล้วก็โฟมสามหลอดนะ
ค่ะ
อืม
ฮะแล้วก็มีกระเป๋าผ้าปีไก่
อืม
อืม
จี้ไก่จากวัดแชกงมิวแล้วก็มีกันแดด sunscreen ครีม พี เอส อ่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
เออ
ให้หนึ่งหลอดด้วย
ครับ
อ่
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณ
า
ขอบคุณพี่
บอลครับขอบคุณ
โอ้โหขอบพระคุณครับ
บอลลี่ค่ะ
มากๆครับ
พี่โจพี่รัก
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
แล้วก็หมดเวลาแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง